โย่สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเล่นเกมโปเกมอนแล้วหลังจากที่
โทรสามรอบเลย
หายไปโคตรนานเลย มาเริ่มเล่นกัน
เอาโทรศัพท์ไม่เก็บด้วยเลย โทรศัพท์มันร่วงเลย
ช่วงนี้ผมไม่พูดอะไรเสียงแหบมาก แหบมาเกือบปีแล้วเนี่ย ถ้าจะพูดอาจจะพูดเบาหน่อย โอเค ขออภัยด้วยนะคะ
อีดอก ก็อีดอกนี่เขาขายดอก
ได้เป็น ด้วยนะนั่น เราไปดูของขวัญ แล้วก็ไปดู VIP ฟรีรางวัล ก็ได้เป็นถุง VIP นะคะ ที่ของขวัญ อันนี้คือที่หายไปนานก็ลบเกมนี้ไปออกแล้ว แล้วก็เพิ่งโหลดมาใหม่ ก็เลย เห็นไหมเพิ่มเพชรตอนล่าสุดที่เราถ่ายแล้วเพชรมันน้อยกว่านี้ เห็นไหมเพชรมันน้อยกว่านี้เพชรมันมากกว่านี้
น่าตัวละคร
แล้วตังก็จะเยอะกว่านี้ด้วย เรามาดูโปเกมอนกัน โปเกมอนก็จะไม่เหมือนเดิมยังไง สังเกตแต่กลมๆไม่มาสีขาว มันเกะกะมาก นะคะ เรา เล่นแบบนี้เลยเอา เดี๋ยว นี้ อ่อนมาก ไปคนนี้ เราใช้เป็นแบบมาสู้ออโต้ก็แล้วกัน อุ้ยเนี่ย ผีแน่เลย โอ้ยแพ้ โอ้โหมันเก่งจริง ไม่น่าลองของเลย แล้วพลังเราเยอะกว่าไม่ใช่หรอ พลังเราเยอะกว่าแต่ทำไมมัน <coughs> เอาแค่นี้ไปก่อนนะ เสียเวลาไปเยอะเลย เดี๋ยวเราจะ ไป ดูโปเกมอนก่อน ตัวไหนสามารถอัพได้ก็ไปก่อนนะ มันมีตัวที่ ใช้สายฟ้าสองตัวเลย นะคะ นี่ปิกาจูกับตัวนี้ เหลืองๆนี่ไม่ใช่กูดาวนะตัวอยู่ท้ายสุด
ดีกว่าดูดีกว่า อยากเล่นอะไรก็เล่นเลย
เดี๋ยวขอไปดูก่อนว่า โปเกมอนที่บ้านกินอะไรกันบ้าง กินพวกนี้
โอ้
ก็
จริงว่ะ
กินโดนัท นี่ไปกิน
ง่ายเงี้ย แหมคนตาบอดกองรวมกันดี
เอ้าอะไรวะ งั้นก็ไปดู กันเลยนะฮะ ไปเด้อไปเด้อ ผมตายไม่เอา นี่ นี่ โน่
ฟันร่วง ฟัน
โอเค ลองดูตลกโปกฮา ก็ บอกว่า ก็บอก โอเคไม่เป็นไร รอแป๊บนึงรอแป๊บนึง โอเคได้เวลาต่อสู้ไป เขาเรียกว่าอะไรนะช่างมันเถอะ ท้าทายท้าทาย มันจะมีเสียงพัดลมอ่ะ คือถ้าเราเนี่ย ก็ ประมาณ ก็คือ ถ้าเราเนี่ย พลังต่อสู้ ไม่ ถึงล้านไม่ถึงแสนเนี่ย เราก็จะมีคู่แข่งแบบก็น้อยกว่าเราแต่ถ้า ใครที่เล่นมานานแล้วก็จะรู้ว่าถ้า พลังต่อสู้เยอะมากขึ้นก็จะมีตัว แบบคน ตัวร้ายๆมากขึ้นแบบ เรียกว่าอะไรนะตัวที่มีพลังต่อสู้มากกว่าเรา ใช่แต่ต้องเอาชนะให้ได้ ตอนนั้นน่ะโดนมาแล้ว เลเวล38ก็คือตัวทั้งหมด ที่ต่อสู้ในเนี้ยมันแบบ มันเก่งหมดเลยอ่ะ มันไม่มีเราต่อสู้ได้เลยอ่ะ โอเค รอก่อนนะ มากวาดล้างกวาดล้าง เราแค่จะเอาหมีตัวนี้นะ หมีตัวสีเหลืองอะ ได้เลเวลเพิ่มขึ้นก็ปลดล็อกไปไอ้นั่นแล้วใช่ไหม ใช่ ร้านค้าปลดล็อกเลเวล14ก็อันนี้ไป14เรียบร้อย ไอ้มิตาอีก้นใหญ่ เลยไปขายก้นใหญ่ นี่ไงร้านค้าเปิดแล้ว ใช่ไหม แล้วของที่จำเป็นเท่านั้นต่อโปเกมอนนะ แล้วของที่จำเป็น ในการอัปเกรดด้วย นี่อันนี้เป็นกระจู ไปให้โปเกมอนเลย สำหรับ วันนี้มันก็ไม่ค่อยสนุกเลยนะแต่วันนี้จะทำคลิป2คลิปเลย ก็คลิปนี้ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยมีอะไรให้ทำ ก็ นี่เป็นคนรักโปเกมอนนะ ถ้าใครชอบอย่ากดไลค์ และกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Neena GamerTV ทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า